หลังจากที่เราได้ประกาศรับสมัครพิธีกรหน้าใหม่ จนมีผู้ให้ความสนใจมารับการคัดเลือกอย่างมากมาย จากการคัดกรองเป็นอย่างเข้มข้น จนได้ผู้มีคุณสมบัติโดนใจ เหมาะที่จะเป็นสายเลือดใหม่ของเราทั้ง 5 คน ดังต่อไปนี้
ชื่อกนิกาเอื้อธรรมวิทยานะคะ ชื่อเล่นชื่อกันค่ะ อายุ 22 ปี สูง 168 หนัก 49 นะคะ สำหรับงานนี้ค่ะ Toyota Yaris Street Dance นะคะ 2012 ที่จัดขึ้นนะคะเพื่อเลือกนักเต้นเท้าไฟที่เก่งที่สุดในประเทศไทยของเรานะคะไปแข่งถึงประเทศญี่ปุ่นเลย
ชื่อพัฒน์พิพนายอัศวโสตครับผม ตอนนี้อายุ 26 ปีนะครับ ใกล้จะ 27 แล้ว แล้วก็จบการศึกษามาจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ เป็น VJ อยู่ที่สยามสแควร์ครับ เป็น MC บ้างนะครับ ตามอีเวนต์ต่างๆ
สำคัญที่สุดครับว่าหลายๆ คนมาที่นี่แล้วนะฮะที่ขาดไปไม่ได้นั่นคือพริตตี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าน้องๆพริตตี้เนี่ยเขาจะน่ารักแค่ไหนนะฮะ
บูธอะไรครับเนี่ยวันนี้
สตั๊ดค่ะ
สตั๊ดนะ
มนนัทนะคะ เรียนจบจากที่มหาวิทยาลัยรังสิตเอกภาษาอังกฤษนะคะนี้ทำงานอยู่ที่มูลนิธิรักสัตว์ป่า แล้วก็ มีร้องเพลงกลางคืนด้วย From this dark hotel room and the endlessness that you fear. อ้าว สวัสดีค่ะคุณนิกรักสัตว์ค่ะ ชอบงานศิลปะทุกอย่างนะคะรักเพื่อน แต่ไม่มีแฟนนะคะ
ชื่อธีรวัฒน์สมหนุนนะครับ ชื่อเล่นจริงผมชื่อมิว ผมไม่ได้ชื่อหนุนหรอก เพื่อนผมเรียกว่าหนุนมาตั้งแต่ผมอยู่เด็กอนุบาลนะครับ ผมเคย cast แม็กซี่ทีวีผ่านนะครับ แต่ถ่ายไป 3 เทปแล้วก็โดน pause สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เจียงใหม่นะครับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าคือโรบินสันที่หมู่เฮาฮู้จักนั่นเองนะครับ ผมจะพาทุกคนไปกินไส้อั่ว ผมว่าสาวๆ คงชอบไส้อั่วแน่นอน เพราะว่าไส้อั่วเจียงใหม่นะครับล้ำขนาดไส้อั่วมีตึงสั้นตึงยาวตึงใหญ่ตึงป้อมตึงกลมโอ้โห
ชื่อไหมนะคะ ชื่อจริงว่ากวินทราวงศ์สวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้นะคะไหมก็เรียนอยู่ชั้นม.6 ค่ะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ สายศิลป์ภาษาญี่ปุ่นค่ะはじめまして私はไหมです今高校3年生ですความสามารถพิเศษของไหมนะคะ ก็จะเป็นทางด้านดนตรีค่ะ ก็ไหมก็เล่นเปียโนแล้วก็เล่นกีตาร์ได้ค่ะ
Never fall in love is where as he's run his finger through his hair loving.
ไหมก็ได้ลากคอสเพลเยอร์นะคะ ที่แบบว่าเด็ดๆนะคะไหมผ่านแบบว่าเช็คมาอย่างดีแล้วเนี่ยนะคะ มาอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเขากันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เขามาแต่งตัวเป็นอะไรกันค่ะ
เตรียมพบกับพิธีกรหน้าใหม่หัวใจ ihere ทั้ง 5 คนได้ทาง www.iheretv.asia และคอยเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะจ๊ะ